นั่นนั่นนั่นยิงทะลุแถวเนี้ย เวลามันชอบนั่งอยู่มุมเนี้ย ระเบิดลงใครวะ
มันลงมีคน
เจ็ด L ขึ้น L ขึ้นพี่
กลาง
ไหวจัด
L กี่ตัว นายเล่นกลางไว้
ตัวเดียว
เดียวขึ้นตัวเดียวกลาง
พี่ช่วยนะพี่สร้างนะ
เอ้ยกลางออกออก
เจ็บเจ็บเดียว
ทาง
เออตาย
พี่สร้างนะพี่สร้างนะ ตรงไหนเนี่ย
ขึ้นไม้ ลองขึ้นไม้อยู่ล่างไม้
เพื่อนเหลือหนึ่งอะพี่
พี่เหลือสาม ตัวอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บตัวก่อนเล่นคนเยอะดีกว่า โอ้ยเอ้ยเดินมายิงมุมกูเลย
ลง
ลงไม้ลงไม้ลั่งไม้ลั่งถือปืนหน้าบวกนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้า L
มันรู้
มันรู้เลยว่าอยู่อะ
ตลอดเลย
รู้
แบบเป๊ะเกินนี่อ่ะช็อตอ่ะ
ให้ฉัน ก่อน ใจ รักเอาอีกแค่ติดอีกแล้ว
เนี่ยตัวนึงอ่ะ
เหี้ยปิดประตูเยอะ เปลี่ยนแม็กอยู่เปลี่ยนแม็กอยู่ มีตัวหนึ่งนะเอเชีย
เดี๋ยวเรา
ที่นี่แอปปีปืนที่โคตรแรง มีแอบที่เป็นแบบ เดี๋ยว ชนะได้พี่ชนะได้
ไอตัว S4 แม่งจองเวรแล้วผมจัดที่
ไอผีเยอะ
มันชอบดักรอ
ที่รอตายโยกนะ
ได้ L เยอะ
วิ่งสามารถ วิ่งสามารถช่วย L
ตายตายครับตาย ลองระเบิดนะพี่
เยอะเห็นเงาแต่ยังไม่โดนนะเหี้ย สวยสวยสวยใจเย็นคนเยอะกว่าคนเยอะกว่า อย่าล่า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 
อยู่ไหนวะ
6-1 6-1
บนบ้าน
เฮ้ยยาวเหรอ
บ้านทางยาว
ไอ้เหี้ยทำไมตกเสียเลือดวะไอ้เหี้ย
ที่เสาเลยทางยาว
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งดึงเหลี่ยมมิดเลย
เคสไปแต่ยาวเอ้ย
มาตีเอดิสัตว์
เคสช่วย L ไป
เรา
ระวังแห่นะ รอบนี้ระวังเอเยอะด้วย
ไอ้กลาง
ผมโยกลงมากลาง
เล่นให้เล่นไม้ L ไว้
ระวังเอนะ
เฮ้ยมา
L
ระวังขึ้นไม้ด้วยระวังขึ้นไม้ด้วย
มีคนไล่เหล่าปะ
รีบวิ่งช่วยเพื่อนหน่อยวิ่งช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
อุ้ยเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้ว ไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรหรอก
นี่ timing มันดีเกินนี่